มาจ้ะ สิพาหั่นอันไก่เฮ็ดอันปอเปี๊ยะจ้ะ ปอเปี๊ยะไก่ ซื้ออกไก่มาจ้ะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆ อันนี้คือบ่แม่นบ่สับแม่สิบ่สับเด้อจ้ะ เอาพริกไทยใส่นำจ้ะ กับซีอิ๊วขาว น้ำมันนำเด้อจ้ะน้ำมันพืชประมาณสักช้อนหนึ่ง รสดีจ้ะ เอารส ผงรสไก่รสหมูก็ได้จ้ะตามใจชอบ น้ำมันหอยจ้ะ เราสิใส่แป้งลงไปนำเด้อจ้ะ แป้งอเนกประสงค์หรือก็ แป้ง ทอดกรอบก็ได้จ้ะ จากนั้นเราก็ ผสมเข้ากันเลยจ้ะ อย่าลืมเกลือนำเด้อจ้ะเด้อ หน่อยหนึ่ง ผสมเข้ากันแล้วก็พักไว้ประมาณ ชั่วโมงหนึ่งหรือสาม ผักที่เฮาสิใส่ปอเปี๊ยะมีหยังกันแหน่มาเบิ่งจ้ะ มีถั่วงอก แล้วก็ กะหล่ำจ้ะ กะหล่ำเฮาจะหั่นเป็นฝอยเด้อจ้ะนะ ต้องหั่น ตอนน้อยปานใดก็ได้จ้ะ อันนี้แม่ก็ล้างมาแล้วจ้ะกะหล่ำ จากนั้นเราก็มาผัดกันเลยจ้ะ ตั้งกระทะ น้ำมันลงไปจ้ะ จากนั้นเราก็ใส่กระเทียมเลยจ้ะเด้อ ตามด้วยผักจ้ะ ค่อยใส่ลงไป เพราะว่าเรา ผัดส่วนหลายเราก็ต้อง ค่อยผัดให้มันยุบแล้วก็จั่งเติมลงเรื่อยๆจ้ะ จากนั้นเราก็มาปรุงกันเลยจ้ะ ใส่ผงปรุงรสลงไปเลยจ้ะเด้อ ตามด้วยน้ำมันหอย น้ำตาลจ้ะ และพริกไทยนำเด้อจ้ะ เพื่อความหอม แล้วเราก็ผัดเข้า เติมผักลงไปเรื่อยๆจ้ะ มีหยังยุ่งยาก ง่ายๆ แล้วแต่ละเนาะสูตรไผสูตรมันจ้ะ สูตรแม่เพ็ญเฮ็ดจั่งซี้จ้ะ แต่สุดท้ายก็ใส่ อย่าลืมใส่วุ้นเส้นนะจ๊ะ เดี๋ยวแม่ผัดผักอันให้มันยุบแล้วก็ จะเอาวุ้นเส้น ลงใส่เลยจ้ะ ใส่ลงไป ผักเริ่มยุบแม่ก็สิเอาวุ้นเส้นใส่จ้ะ เส้น นี่วุ้นเส้นแช่น้ำแล้วเด้อ จะตัดเป็นชิ้นเล็กๆจ้ะ หรือเราซื้อวุ้นเส้นที่มันขาดที่มันราคาถูกๆนะจ๊ะ พักให้ไส้เย็นก่อน มาจับว่าเบิ่งวิธีห่อกันจ้ะ แผ่นมันก็แบบนี้ ถ้าเฮาใส่ถุงมือแม่ก็ล้างมือสะอาด เฮาใส่ถุงมือมันสิแกะบ่ได้จ้ะ ต้อง สิแกะยาก อันนี้ไก่ที่เฮาหมักแล้วก็เอามาลวนจ้ะ ใส่ไก่เข้าไปนำ นี่ ห่อแบบนี้จะบ่ได้ยาก ง่ายๆ ก็หมุน หมุนเข้าแน่นๆ เอาไข่ทาจ้ะ นี่จ้ะ ง่ายๆ เราต้องวางเหลี่ยมๆ จั่งซี้จ้ะ หมุนเข้าแน่นๆ นี่ เดี๋ยวเบิ่งสิเอาห่อให้เบิ่ง ใส่แบบนี้เด้อจ้ะนะ แผ่น มี 40 แผ่นอยู่ข้างใน ห่อให้เบิ่งอีกจักแผ่นจ้ะ จ้ะ